ก็สวัสดีเพื่อนชาว Techhangout AUTO นะครับ วันนี้เราขับเจ้า MASERATI GHIBLI DIESEL GRAN LUSSO มายังร้านลาซุนย่าคาเฟ่นะครับผมก็อยู่ที่สมุทรปราการขับเจ้าคันนี้มาแล้วต้องบอกว่าประทับใจในเรื่องของช่วงล่างเครื่องยนต์และสมรรถนะของมันอย่างมาก มันจะเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
วันนี้เรามาขับเจ้าตัว MASERATI GHIBLI DIESEL GranLusso กันนะครับ อย่างที่บอกไปว่าในครั้งนี้ Maserati ถือว่าใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานออกแบบที่มันเป็น Ghibli รุ่นแรกที่เป็น สี่ ประตู รวมถึงในรุ่นก่อนๆนั้น Maserati นั้นจะเป็น Ghibli ที่เป็น สอง ประตูคูเป้นะครับ แต่ในครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ Ghibli มาในชื่อของรถยนต์ สี่ ประตูแน่นอนว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างพิเศษพอสมควรนะครับ เพราะว่า Maserati นั้นก็อย่างที่รู้จักกันดีว่ามันเป็นแบรนด์รถยนต์ที่เริ่มจากทำรถแข่งมาก่อนนะครับผมแน่นอนว่าในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่นั้นไว้ใจได้แน่นอน ในตัว Ghibli Diesel รุ่นนี้นั้นมีเครื่องยนต์มาที่ วี หก สามจุดศูนย์ ลิตรนะครับ ถือว่าแรงม้ามาให้ สองร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้าในการอัตราเร่งนั้น ถือว่าไว้ใจได้เลยนะครับ เดี๋ยวลองเร่งดูนะครับผม มันจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลก็ตามนะครับ แต่ในเรื่องของกำลังแรงม้าการขับขี่ศูนย์ถึงร้อยนั้นถือว่าทำได้ดีมากๆ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลที่ทำเสียงเครื่องออกมาได้ไพเราะที่สุดในตอนนี้เลยก็ว่าได้ เดี๋ยวเราจะมีเสียงเครื่องยนต์เพียวๆมาให้ลองฟังกันดูครับว่า Maserati นั้นถือว่าเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างเด่นเรื่องของเสียงเครื่องยนต์เสียงท่อมากๆเลย Ghibli Diesel นั้นอยู่ที่ราคาเริ่มต้นประมาณ หกจุดเก้า ล้านบาท แต่ในรุ่นที่เรารีวิวนั้นจะเป็นตัว Gran Lusso จะมีออปชั่น Active Safety เช่นเรื่องของการ Lane Keep Assist กล้องรอบคัน หรือว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control ซึ่งจะทำให้ราคามันอยู่ที่ เจ็ด ล้านกว่าบาทนะครับ ก็จะมีเพิ่มขึ้นไป อีกทั้งยังมีเครื่องยนต์เบนซินที่ราคาสูงขึ้น แล้วก็เป็นตัวสปอร์ตที่เป็นเครื่องยนต์ วี แปด ก็มีให้เลือกใช้ด้วยเช่นกัน การขับขี่จริงๆนั้นถือว่าเจ้า Ghibli Diesel คันนี้ เสียงจากข้างนอกเข้ามาค่อนข้างเงียบมากๆครับ คือไม่ค่อยได้ยินเสียง ยางเสียงรถยนต์อะไรข้างนอกเลย แต่ข้อดีของมันคือมันยังเก็บเสียงเครื่องยนต์เข้ามาให้เราได้ยินในเวลาเร่งแซงพวกนี้ดีพอสมควร เสียงเครื่องยนต์จะค่อนข้างนุ่มแบบผู้ดีครับ แต่ก็ยังมีความแรงอยู่ในตัว เจ้า Maserati จริงๆหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยแบรนด์นี้ทำไมมันไม่ค่อยเห็นบนท้องถนนเท่าไหร่ มันขายไม่ดีหรือว่ามันไม่มีตัวแทนจำหน่ายอะไรยังไง ก็ต้องบอกกันนะครับว่าเจ้า Maserati มันเป็นความพรีเมียมอย่างหนึ่งก็ว่าได้เพราะว่า แต่ละรุ่นนั้นมันมีโควต้าจำกัดประจำปีนิดเดียวเท่านั้นครับ อย่างเช่นตัว Ghibli คันที่เราขับอยู่นี้ ขายในไทยแค่ปีละ ยี่สิบห้า คันเท่านั้น จึงไม่แปลกใจว่าทำไมในท้องถนนมันเห็น Maserati น้อยมากๆ หรือว่าไม่ค่อยเห็นเลย หรือว่าคนทั่วไปจะถามว่าเฮ้ย Maserati มันยังขายในไทยอยู่ไหม อันนี้ก็ต้องบอกกันก่อนนะครับว่ามันมีเหตุผลของมันก็คือโควต้ามันค่อนข้างน้อย แล้วก็มันเป็น เหมือนเอกลักษณ์ของแบรนด์ก็คือพยายามทำให้เวลาคนที่เราซื้อไปพวกนี้ครับมันรู้สึกถึงว่ามันมีความพรีเมียมมันไม่ค่อยซ้ำกับใครบนท้องถนนเท่าไหร่นั่นเอง ซึ่งแต่ละรุ่นนั้นก็มีโควต้าประมาณ ยี่สิบห้า คัน หรือว่าตัว สอง ประตูก็มีโควต้าปีละแค่สันสองคันเท่านั้นนะครับ ส่วนเจ้า Levante ตัว เอส ยู วี นั้นก็มี ยี่สิบห้า คันเท่ากับตัว Ghibli รุ่นนี้เลยนั่นเอง บอกไปว่าเจ้า Ghibli Diesel นั้นมันจะมีโหมดสปอร์ตเข้ามาให้เราด้วยนะครับ แน่นอนว่า เสียงท่อเสียงเครื่องยนต์นั้นก็จะหนักแน่นขึ้นนะครับ รอบเครื่องยนต์การเปลี่ยนเกียร์ก็จะลากรอบให้เรานิดนึงทำให้ขับสนุกมากขึ้น นะครับอย่างที่เสียงเตือนที่เราได้ยินอย่างเงี้ยคือว่าเวลามีเลี้ยวแล้วมีรถออกมาด้านข้างมันก็จะมีไฟเตือน แล้วถ้าเราเมื่อเราเปิดไฟเลี้ยวแล้วก็จะเลี้ยวนั้นมันก็จะมีเสียงเตือนให้เราด้วยถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่หลายคันก็ใส่เข้ามากันแล้วนะครับในยุคนี้ ในเรื่องของช่วงล่างเวลาขับในเมืองอะไรพวกนี้ครับถือว่าเก็บรอยต่อถนนได้ค่อนข้างเงียบพอสมควร นะครับคือเสียงถนนแน่นอนว่าประเทศไทยต้องบอกกันตรงๆว่าถนนมันจะไม่ได้เรียบเนียนอะไรมาก แต่เมื่อเรามานั่งเจ้า MASERATI Ghibli คันนี้ถือว่าเฮ้ยถือว่าทำได้ดีกว่าที่คิดแม้จะเป็นช่วงล่างแบบสปอร์ตก็ตามนะครับและคันนี้มันไม่ได้ใช้ช่วงล่างถุงลมนะครับทำให้หลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยแล้วมันจะนุ่มหรือว่าสามารถเก็บพวกรอยต่อถนนพื้นขรุขระได้ไหม จากที่ลองขับดูตอนนี้ถือว่าเอ้ยใช้ได้นะครับแม้จะเป็นช่วงล่างธรรมดาก็ตามว่าทาง Maserati นั้นเซตเรื่องของช่วงล่างออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับในเรื่องของการขับสปอร์ตก็ได้หรือว่าจะเป็นความนุ่มนวลก็พอได้อยู่นะครับไม่ได้น่าเกลียดจนเกินไป ส่วนเรื่องของอัตราเร่งแน่นอนว่าเครื่องยนต์ดีเซลอาจจะไม่ได้เร้าใจเท่าเครื่องยนต์เบนซินต้องรอรอบนิดนึงในช่วงแบบว่าถ้าเราเริ่มศูนย์ถึงร้อยอะไรพวกนี้นะครับแต่เมื่อเกินประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ นั้นถือว่ามาไวมากๆแล้วก็สามารถขับอัตราเร่งได้ค่อนข้างดีเร่งแซงรถบรรทุกได้ดีมากๆพอสมควรเลยนะฮะ
ครับก็อย่างที่บอกไปว่าวันนี้เราได้เจ้า MASERATI GHIBLI DIESEL GRAN Lusso มันเป็นสปอร์ตซีดานรุ่นที่ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆของทาง Maserati ครับจากที่เราได้ทดสอบขับมาวันนี้ถือว่าทั้งเรื่องระบบช่วงล่างการขับขี่รวมถึงเครื่องยนต์นั้นถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆแม้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลก็ตามนะครับแต่พละกำลังของมันการขับขี่ถือว่าตอบสนองต่อการเร่งการแซงได้ดีพอสมควรเลยนะครับผมรวมถึงจุดเด่นของเจ้า Maserati ก็คือในเรื่องของเสียงเครื่องที่เป็นดีเซลที่เสียงเครื่องไพเราะแล้วก็หนักแน่นที่สุดเท่าที่เคยทดสอบมาเลยเดี๋ยวเรามาดูในภาพรวมของเจ้า Ghibli Diesel Gran Lusso รุ่นนี้กันนะครับ ในรุ่นนี้มันจะเป็นรุ่นที่อยู่ในราคา เจ็ดล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับผม มันจะเป็นรุ่นที่อยู่ในระดับกลางๆเป็นเครื่องยนต์ดีเซล พร้อมกับมีพวกระบบ Active Safety พวก Blind Spot Lane Keep Assist รวมถึงไฟหน้าอะไรก็มีความแตกต่างจากรุ่นพื้นฐานพอสมควรเลย ส่วนในสีนี้จะเป็นสีขาวนะครับผม แล้วก็เป็นล้อแม็กที่เป็นลายค่อนข้างสวยพอสมควรเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับ ด้านหน้าเจ้า Ghibli Diesel รุ่นนี้มันรุ่น Minor Change แล้วนะครับผมจะมีความแตกต่างก็คือ ในส่วนของกันชนด้านหน้ากระจังหน้านั้นมีความเปลี่ยนแปลงให้มันใหญ่ขึ้นดุดันมากขึ้นเราจะเห็นว่าในเรื่องของงานออกแบบทาง Maserati ยังคงเน้นให้ช่องดักลมด้านหน้ามีความใหญ่โตแล้วก็ดักลมได้ดี รวมถึงเน้นในเรื่องของ Aerodynamic ได้ดีขึ้นด้วยเช่นกัน ด้านหน้าจะเป็นทรงคล้ายๆกับปากฉลามนะครับผมทำให้เรื่องของ Aerodynamic ของเจ้า Ghibli นั้นทำได้ดีมากๆ มีค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานแค่ ศูนย์จุดสามหนึ่ง เท่านั้นด้วย ในด้านหน้านะครับเรามาดูใกล้ๆกันนะครับ เราจะเห็นว่าตัว shark fin ตัวพวกนี้นะครับผมยังคงเอกลักษณ์ของ Maserati ได้ดีนะครับ มีจุด แง่งตรงนี้ขึ้นมาเล็กหน่อยนะครับผมพร้อมกับตรงกระจังหน้าที่สวยงามมากๆ พร้อมกับโลโก้ที่มันมาเป็นแบบเรียบๆนะครับพร้อมเป็นที่ฝังของเซ็นเซอร์ต่างๆ Adaptive Cruise Control มาดูของไฟหน้านะครับ เราจะเห็นว่าไฟหน้ารุ่นนี้มันเป็นรุ่นพิเศษก็คือเป็นแบบ Matrix แอล อี ดี มันจะเกณฑ์การปรับสูงต่ำอัตโนมัติ พร้อมกับเว้นช่องระยะไม่ให้แยงตาคันข้างหน้า พร้อมกับไฟ Daytime Running Light ไฟเลี้ยวในตัว แล้วก็มีไฟทับทิมด้านข้างด้วยนะครับผมก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ไฟหน้าค่อนข้างจัดเต็มกว่ารุ่นพื้นฐานนะครับผมทำให้เรื่องของการส่องสว่าง ความปลอดภัยนั้นจัดเต็มมากขึ้น ทางด้านงานออกแบบด้านหน้าก็ถือว่าในภาพรวม กระโปรงหน้ามีความยาวมากพอสมควรนะครับผมก็ต้องบอกว่าทาง Maserati นั้นเป็นรุ่นที่มาจากสปอร์ตคูเป้มาก่อน แล้วก็มาพัฒนาเป็นสปอร์ตซีดานทำให้รูปทรงภายนอกค่อนข้างสวยงามพอสมควรครับ ในส่วนล้อด้านหน้านะครับ เราจะเห็นว่าล้อนั้นมีขนาดใหญ่กว่าพื้นฐานนะครับ เป็นขนาด สิบเก้า นิ้ว พร้อมกับลวดลายสวยงามมากๆนะครับ เป็นยางของดันลอปนะครับผม ส่วนตัวเบรกคาลิเปอร์นั้นเป็นสีดำพร้อมกับเขียน Maserati ด้วยถือว่าอันนี้อันนี้สวยมากๆเลยนะฮะ แล้วก็มีการระยะความสูงของรถนั้นต้องบอกตรงๆว่ามันเตี้ยมากๆ คล้ายๆกับพวกรถสปอร์ตเลยจริงๆ เวลาขับขี่นั้นก็อาจจะระวังกันนิดนึง ด้านข้างนี้เราจะเห็นเอกลักษณ์ช่องลม สาม จุดของทาง Maserati อยู่นะครับผมก็ยังใส่เข้ามาให้ในรุ่นนี้ด้วย Maserati ทุกรุ่นนั้นต้องมีช่องลมตรงนี้นะครับเป็นเอกลักษณ์ประจำแบรนด์ก็ว่าได้ พร้อมกับเขียนคำว่า Gran Lusso เป็นชื่อรุ่นย่อยของตัวเจ้า MASERATI GHIBLI Diesel คันนี้นะฮะ กระจกมองข้างหน้าต่างนั้นมีไฟ เลี้ยวมาให้พร้อมกับระบบกล้องรอบคันก็ใส่เข้ามาให้ และมีไฟส่องสว่างด้านล่างให้ด้วยนะครับ เวลาปลดล็อกต่างๆ นั้นก็จะมีไฟให้ทำให้เห็นพื้นที่รอบๆคันก่อนที่จะเข้ารถมือจับประตูนั้นก็เป็นระบบ Smart Entry ปกติครับผมเอามือล้วงเข้าไปก็สามารถเปิดประตูได้เลยนะฮะนี่ไม่ต้องมีกุญแจไม่ต้องกดอะไรมากและอีกที่ชอบอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของประตูนั้นเป็นแบบ frameless นะครับผมกระจกก็จะไม่มีขอบนะครับปิดเป็นเหมือนรถสปอร์ตคูเป้ได้เลยนะฮะเสาบีอะไรต่างๆนั้นก็เก็บงานเนี้ยบและที่อยากให้ดูนะครับเข้ามาดูตรงนี้คือประตูนี้เป็นประตูระบบดูดนะครับผมไม่ต้องปิดแรงเลยแค่นี้แล้วมันก็จะดูดเข้าไปนะฮะถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่ใส่เข้ามาทำให้รู้สึกค่อนข้างพรีเมียมมากๆส่วนด้านหลังนั้นเส้นสายค่อนข้างโค้งต่ำลงนะฮะจะเห็นว่า มองมันผ่านนั้น Maserati เขาอยากให้มองคันนี้เป็นเหมือนซูเปอร์คาร์แต่มีสี่ที่นั่งนะฮะเลยทำให้ส่วนของหลังคาลาดลงมาเตี้ยมากๆแต่พื้นที่ภายในไม่ได้เตี้ยแบบที่คิดนะครับผมก็ต้องลองดูกันในส่วนของภายในกันต่อไปโลโก้ของ Maserati ก็มีการใส่เข้ามาให้ตรงเสา C ของรถทุกรุ่นนะครับเป็นเอกลักษณ์ประจำแบรนด์เลยก็ว่าได้พร้อมกับประตูหลังนั้นก็เป็นแบบ frameless ไม่มีขอบประตูเช่นเดียวกันนะฮะนี่ก็เห็นว่าในภาพรวมนั้น Maserati อย่างที่บอกไปก็คือเขาพยายามเน้นให้เรื่องของดีไซน์นั้นเป็นเอกลักษณ์มากๆพยายามให้เส้นสายนั้นสวยงามคมแล้วก็มีความสปอร์ตไปในตัวเขาอยากให้มองว่าเหมือนขับผ่านๆมันเหมือนรถซูเปอร์คาร์แต่พอใช้งานจริงก็เป็นรถที่เป็น daily use ได้ด้วยนะครับเส้นสายบ่าของตัวรถตรงนี้นะครับ มันมีความสันคมแล้วก็มีความแบนใหญ่มากๆนะครับจะเหมือนพวกรถซูเปอร์คาร์ที่ด้านท้ายมันจะกว้างๆนะครับอย่างที่ใครสังเกตกันถือว่า Maserati ก็ใส่เข้ามาในรถสปอร์ตซีดานคันนี้ด้วยเรามาดูนะครับผมด้านท้ายก็จะเห็นว่าด้านหลังนั้นค่อนข้างเรียบมากๆนะฮะเนี่ยมันเหมือนรถซูเปอร์คาร์นะครับแต่มีความแบนมากขึ้นแล้วก็มีพื้นที่ข้างหลังมากขึ้นนะครับก็เป็นงานออกแบบอีกชิ้นหนึ่งที่ Maserati ค่อนข้างใส่ใจในรุ่นนี้นะครับก็ต้องบอกว่า Ghibli รุ่นก่อนเป็นคูเป้ใช่ไหมครับแต่พอรุ่นนี้เขาปรับเป็นสี่ประตูแล้วแต่ยังคงเอกลักษณ์ของคูเป้ได้อย่างดีมากๆเลยครับในส่วนของด้านท้ายเจ้า Ghibli Diesel นั้นก็ยังคงเอกลักษณ์เดิมได้อยู่นะครับเป็น minor change เปลี่ยนนิดหน่อยนะครับในเรื่องของกันชนด้านล่างทรงไฟท้ายนั้นยังคงเหมือนเดิมนะครับต้องบอกว่าไฟท้ายนั้นอาจจะยังไม่ค่อยดูสปอร์ตเท่าที่ควรเท่าไหร่นะครับแต่ก็เป็น แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับผมพร้อมกับไฟเลี้ยวไฟถอยไฟตัดหมอกด้านหลังนะฮะส่วนเอกลักษณ์ของ Maserati เป็นภาษาเขียนยังคงใส่เข้ามาให้ในด้านหลังนะครับผมพร้อมกับเอกลักษณ์แง่งตรงนี้ในด้านหลังก็ยังคงใส่เข้ามาให้ในส่วนด้านท้ายด้วยฝาท้ายเป็นระบบไฟฟ้าพร้อมกับ kick sensor พร้อมกับกล้องมองหลังใส่เข้ามาเต็มๆส่วนกันชนล่างนั้นมีความเปลี่ยนแปลงนะสี่ท่อนะครับผมวางสวยงามมากๆส่วนเรื่องของเสียงนั้นบอกตรงๆเลยว่าเสียงดุดันจริงๆครับเดี๋ยวเราจะเปิดให้ฟังกัน ส่วนเส้นสาย ducktail ข้างหลังนั้นถือว่ายังใส่เข้ามานิดๆหน่อยๆครับทำให้ลดแรงกดด้านหลังนั้นพอมีอยู่บ้าง แต่ไม่ได้ใส่พวกสปอยเลอร์ active พวกนี้เข้ามาให้เหมือนพวกรถสปอร์ตนะครับยังไม่มีมาให้เป็นแค่ ducktail นิดๆหน่อยๆใส่เข้ามาตรงนี้เท่านั้น ส่วนของหลังคานี้ก็มีไฟเบรกดวงที่สามพร้อมกับเสาอากาศแบบครีบฉลามเข้ามาใส่ให้ด้วยนะครับก็ถือว่าในภาพรวมนั้นด้านท้ายรถค่อนข้างดูอวบๆนะครับผมแบนเตี้ยพอสมควรมีเส้นบ่าชัดเจนด้านข้างสองข้างแต่ไฟท้ายมันน่าจะสปอร์ตได้มากกว่านี้นิดหน่อยนะครับเมื่อเทียบกับรูปทรงของตัวรถในภาพรวมครับเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของห้องสัมภาระคันนี้กันนะครับแน่นอนว่ารถพวกนี้มี kick sensor มาให้ครับสามารถเตะเปิดได้แน่นอนนะครับเดี๋ยวลองเตะดูนะครับ มันจะปรับระยะข้างหลังตรงนี้นะครับผมแล้วก็เป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลย สามารถกดปิดกดล็อกได้นะครับส่วนห้องสัมภาระนั้นถือว่าลึกมากๆครับเมื่อเทียบกับรถสปอร์ตซีดานรุ่นอื่นนี่คือกระเป๋าเป้สุดนะครับก็สามารถใส่ได้อีกใบหนึ่งเต็มๆพร้อมกับมีที่เก็บของด้านข้างให้นิดหน่อยนะครับผมแล้วก็ล้ออะไหล่ก็ยังคงให้มาในส่วนของใต้ตรงนี้นะครับสัมภาระของทาง MASERATI GHIBLI รุ่นนี้ใช้งานได้จริงนะครับผมก็อย่างที่บอกไปว่า MASERATI พยายามตอบโจทย์รถซูเปอร์คาร์แต่สามารถให้คนซื้อทั่วไปอ่ะใช้ daily use ได้ทำให้ห้องเก็บของเครื่องยนต์การขับขี่นั้นใช้งานทั่วไปได้นะครับผมรวมถึงสามารถพาครอบครัวไปเที่ยวได้โดยยังที่คงสมรรถนะแบบซูเปอร์คาร์ไว้อยู่นั่นเองครับเรามาดูในส่วนของภายในเจ้า Ghibli Diesel คันนี้นะครับผมในรุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษหรือว่าการตกแต่งเพิ่มเติมจากรุ่น base นะครับผมทำให้เราได้ภายในสองสีดำกับแดงนะครับพร้อมกับหนังวัสดุที่ดีขึ้นกว่าแบบพื้นฐานพอสมควรนะฮะแล้วก็ระบบเครื่องเสียงนั้นก็เป็นของ Harman Kardon นะฮะในส่วนของงานออกแบบภายในต้องบอกว่ามีความหรูหรามากๆนะฮะพร้อมกับงานออกแบบที่เป็นแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ คือทั้งซ้ายทั้งขวานั้นมีอัตราส่วนที่เท่ากันนะครับทำให้ เวลาคนขับพวงมาลัยซ้ายหรือว่าคนขับพวงมาลัยขวาก็ได้ความรู้สึกภายในที่เหมือนกันนั่นเอง หน้าจอนี้เป็นหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่นะครับผมสามารถควบคุมระบบแอร์ได้นะครับระบบพวกความปลอดภัยต่างๆ control รถต่างๆนะครับระบบไฟระบบ Active Safety รวมถึง media เพลงนะครับวิทยุรวมแล้วก็พวก Navigation ต่างๆนะครับผมแล้วก็เป็นระบบควบคุมพวกเครื่องเสียงรถยนต์ต่างๆได้และแน่นอนว่าเป็นระบบสมัยใหม่แบบนี้ก็รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ด้วยเช่นกันถ้าหากใครที่ยังไม่ชอบพวกระบบสัมผัสที่มันเยอะเกินไปนะครับผมทาง MASERATI ก็ใส่ระบบ Physical หรือว่าเป็นปุ่มแอร์ที่เป็นแบบกดธรรมดาธรรมดามาให้ด้วยนะครับผมก็ตอบโจทย์สำหรับใครที่ยังไม่ค่อยชินพวกระบบสัมผัสเท่าไหร่นะฮะแต่พวกเรื่องวัสดุพวกนี้อาจจะไม่ค่อยพรีเมียมเท่าไหร่นะครับผมอาจจะทำได้ดีกว่านี้นิดนึงในส่วนนี้พร้อมกับช่องใส่มือถือตรงนี้ก็ใส่เข้ามาให้นะครับผม แต่น่าเสียดายว่ามันยังไม่รองรับชาร์จไร้สายนะครับผมในส่วนของเจ้า Ghibli Diesel ตัวนี้ห้องตรงกลางนะครับก็เป็นที่วางแก้วน้ำสองจุดนี่อันนี้ใส่เข้ามาได้นะครับผมก็ถือว่าเป็นรถยนต์สปอร์ตซีดานที่ยังมีช่องเก็บของมีช่องให้มาใช้งานเยอะพอสมควรนะฮะพร้อมกับเกียร์ที่เป็นระบบไฟฟ้าสามารถเป็นจอยสติ๊กนะครับผมพร้อมกับหุ้มหนังอะไรเข้ามาด้วยนะฮะ แล้วก็ปุ่มพวกการปรับขับขี่รถยนต์อะไรก็อยู่ข้างๆเกียร์ทั้งหมดพร้อมกับควบคุมเครื่องเสียงก็อยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้ามาให้ห้องเก็บของตรงกลางก็มีระบบทำความเย็นมาให้ด้วยนะครับผมแล้วก็มีที่วางแก้วเล็กๆเข้ามาด้วยตรงนี้ วางแขนอะไรค่อนข้างสะดวกสบายพอสมควรในส่วนของที่นั่งด้านข้างหรือว่าที่นั่งคนขับนั้นระยะ headroom เหลือเยอะมากๆนะฮะแม้จะเป็นรถยนต์ที่หลังคาเตี้ยก็ตามอันนี้ถือว่าดีมากๆหลายคนจะมองด้านข้างแล้วบอกว่าเอ้ยหลังคามันเตี้ยแต่ headroom ก็เหลือเยอะมากๆเลยนะครับตรงนี้เนื่องด้วยการออกแบบตัวเบาะนะครับทำให้มันกดต่ำมากๆเหมือนพวกรถซูเปอร์คาร์พื้นที่ข้างบนนั้นมีความสูงเยอะมากๆด้วยนะฮะเป็นรถยนต์สปอร์ตซีดานแต่นั่งได้สบายแล้วก็ใช้งานทั่วไปได้ดีมากๆเลยนะครับก็เป็นรวมๆแล้วกันในส่วนของงานออกแบบภายในพร้อมกับวัสดุลายไม้ต่างๆพวงมาลัยเจ้า MASERATI GHIBLI Diesel ตัวนี้ถือว่าออกแบบสวยงามหุ้มหนังค่อนข้างนุ่มนะครับแล้วก็มีระยะเลี้ยวค่อนข้างแม่นยำมากๆพวงมาลัยวงกว้างกำลังดีแต่ไม่ได้มีการตัดขอบด้านล่างเท่าไหร่นะครับแต่ขึ้นลงยังคงโอเคครับสะดวกสบายพอสมควรปรับด้วยระบบไฟฟ้านะครับผมตรงนี้ขึ้นลงหน้าหลังได้นะฮะ
New text message from A I S.
แล้วก็ปุ่มควบคุม Cruise Control Adaptive Cruise Control อยู่ในด้านซ้าย ด้านขวานั้นก็เป็นระบบการเปลี่ยนหน้าปัดไมล์นะครับผมส่วนเครื่องเสียงหลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ยมันไม่มีนะเพราะว่า Maserati ย้ายไปอยู่ด้านหลังนะครับผมกดตรงนี้เลยนี่ขึ้นลงซ้ายขวาต่างๆก็เป็นเหมือนพวก Ferrari นั่นเองเพราะว่าในรุ่นนี้ก็เป็นเครือเดียวกันนะครับจากเจ้า Ferrari พวงมาลัยต่างๆนั้นถือว่าระยะอะไรค่อนข้างโอเคครับค่อนข้างประทับใจการขับขี่ของเจ้า MASERATI GHIBLI พอสมควรเลยนะครับจากที่ทดลองขับไปมาในระยะทางเกือบสองร้อยกิโลนะครับผมถือว่าเจ้าคันนี้ขับสนุกแล้วก็นั่งสบายมากๆครับเรือนไมล์นี้ยังคงเป็นระบบอนาล็อกผสมกับดิจิตอลตรงกลางนะครับผมเข็มเรือนไมล์ซ้ายขวาค่อนข้างสวยมากนะฮะแล้วก็ความเร็วสูงสุดตัวไมล์นั้นประมาณสองร้อยเจ็ดสิบส่วนหน้าปัดตรงกลางนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับผมหลายหลากหลายรูปแบบพอสมควรเป็นดูระยะการขับขี่อัตราการกินน้ำมันต่างๆนะครับผมพร้อมกับระบบเครื่องเสียงการเตือนว่าเออคันนี้ต้องไปเข้าศูนย์อะไรประมาณไหนนะครับรวมถึงการดูเข็มไมล์แบบเป็นดิจิตอลได้ด้วยนี่ก็ถือว่าใส่อะไรมาให้นั้นเยอะพอสมควรเลยนะครับในส่วนของหน้าปัดตรงนี้แต่น่าเสียดายว่ามันยังไม่ใช่พวก Full Digital เท่าไหร่นะครับในส่วนของหน้าปัดเจ้า Ghibli คันนี้นะฮะแต่ก็สามารถปรับเปลี่ยนอะไรได้เยอะพอสมควรนะครับแต่ก็อย่างที่บอกไปว่าเมื่อเทียบกับคู่แข่งด้วยกันนั้นก็อาจจะไปใช้พวกหน้าปัด Full Digital กันทั้งหมดแล้วนั่นเองครับในส่วนของตัวฐานเกียร์นี้ก็ยังคงเป็นแบบจอยสติ๊กนะครับผมแต่ก็สามารถกดเข้ามาเกียร์ D เป็น manual นะครับบวกลบได้รวมถึงกดเข้า P ก็สามารถกดบนฐานตรงนี้ได้เลยนะฮะ ส่วนด้านข้างนี้ก็เป็นปุ่มไฟฉุกเฉินนะครับ พร้อมกับ traction control ระบบการขับขี่แบบสปอร์ตนะฮะ แล้วก็การควบคุมพิเศษ หรือว่า Eco Mode คล้ายๆพวกนั้นนะครับ ผมก็จะหน่วงๆนิดนึง แล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้ามาให้ส่วนด้านล่างนะครับ พร้อมกับตัวควบคุม เครื่องเสียงต่างๆนะครับ พร้อมกับควบคุมหน้าจอหลักได้ ก็ถ้าใครที่ไม่ชอบระบบสัมผัสก็สามารถใช้ตรงนี้แทนได้นั่นเอง ก็แทนระบบสัมผัสนะฮะ ก็ถือว่าอาจจะใช้งานอาจจะค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ แต่ก็ถ้าใครไม่ชอบแบบนี้ก็โอเคมากๆ ถ้าเราเข้าเกียร์ R นั้นมันก็จะเป็นกล้องรอบคันให้นะครับ ก็ถือว่ายังดีครับที่มีกล้องรอบคันมาให้ แล้วก็สามารถกดดูวิวต่างๆได้ครับ ด้านหน้าด้านหลังนะครับ กล้องหน้ากล้องหลังนี่ถือว่าโอเคมากๆ เพราะว่าในรุ่นนี้เป็นรุ่นที่เสริมออปชันพิเศษขึ้นมาทำให้เรามีพวกระบบกล้องรอบคันเข้ามาด้วยนะครับ Headroom ก็จะเหลือประมาณหนึ่งกำปั้นมือนะครับผมก็ยังโอเคครับ อันนี้แอดมินสูงประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็ยังนั่งสบายอยู่นะครับ แต่ legroom อาจจะยังอึดอัดไปนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ส่วนอุโมงค์กลางนั้นยังค่อนข้างใหญ่มากๆ แล้วก็สูงมากๆ เนื่องจากต้องบอกกันตรงๆว่าฐานล้อมันค่อนข้างต่ำนะครับทำให้คอนโซลหรือว่าอุโมงค์กลางมันสูงด้วยนะครับ แต่ก็ยังใจดีให้แอร์หลังมาให้สองตำแหน่ง แล้วก็ไม่มีพวกช่องเสียบชาร์จอะไรมาให้ อันนี้แอบขอบ่นนิดนึง เพราะว่าในหลายรุ่นก็จะมีพวกการปรับอุณหภูมิหรือว่าช่องเสียบ ยู เอส บี มาให้ แต่ในรุ่นนี้ไม่มีนะครับ ส่วนที่เก็บของด้านหลังก็มีมาให้นะครับ ในใส่ได้นิดหน่อยไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะฮะ ที่วางแขนด้านตรงประตูนั้นก็ถือว่าโอเคครับ ระยะกำลังดีนะครับนี่ พร้อมกับมีปุ่มกดล็อกประตูได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีพวกลำโพงอะไรต่างๆ แต่ข้อสังเกตคือเนื่องจากตัวรถมันค่อนข้างเตี้ยทำให้เวลาเปิดกระจกอะครับ มันจะไม่สามารถลงได้สุดเนี่ยครับ มันจะประมาณนี้เท่านั้นนะครับ มันจะได้แค่นี้เท่านั้น ก็ถือว่าเป็นข้อจำกัดเพราะมันจะโดนซุ้มล้อด้านหลังนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับในส่วนของที่นั่งด้านหลัง แล้วก็อยากให้สังเกตก็คือตัวหมอนนะครับจะมีโลโก้ Maserati ใส่เข้ามาด้วยนะครับผมตรงนี้สวยงามมากๆ แต่ตัวหมอนนี้จะไม่สามารถยกขึ้นลงอะไรได้นะครับ ก็เป็นประมาณนี้เลย ส่วนที่วางแก้วน้ำตรงกลางนั้นก็มีมาให้สองจุดครับ พร้อมกับการเล่นโครเมียมนิดหน่อย เป็นวัสดุพลาสติกผสมกับหนังนะครับ พร้อมกับช่องเก็บของก็เฮ้ยอันนี้ถือว่าใหญ่นะครับผมใส่เข้ามาให้ด้วย หลายๆรุ่นหลายๆค่ายนั้นจะยังไม่ค่อยใส่เข้ามาครับ แต่รุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์คนนั่งข้างหลังพอสมควร อย่างที่บอกไปว่า Maserati พยายามออกแบบรุ่นนี้ให้สามารถ daily use ได้ มีครอบครัวก็ใช้ได้แต่ยังขับสนุกเหมือนเดิมนั่นเองครับ ครับก็เป็นประมาณนี้นะครับรีวิวเจ้าตัว MASERATI GHIBLI DIESEL GRAN Lusso ก็จากที่ทดลองขับไปสมุทรปราการไปเที่ยวคาเฟ่ต่างๆ นั้นถือว่าสมรรถนะในรุ่นนี้ไว้ใจได้ขับสนุกและก็มีความหนักแน่นในเรื่องของช่วงล่างพอสมควรครับ ตัวรถนั้นสวยงามตามแบบฉบับของ Maserati ค่อนข้างสวยงามแล้วก็มีความเป็นสปอร์ตคูเป้อย่างมาก ในเรื่องของงานแบบนั้นโดดเด่นตามสไตล์ของ Maserati และในแบรนด์นี้ก็ยังคงโดดเด่นในเรื่องของความเร็วความแรงเครื่องยนต์นั้นไว้ใจได้แม้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลก็ตาม และในรุ่นนี้นั้นก็สามารถจอดที่จอดรถซูเปอร์คาร์ได้ด้วย แม้จะมีราคา เจ็ด ล้านกว่าบาท แต่หลายคนนะอาจจะคิดว่าเฮ้ย Maserati มันอาจจะดูแพง สิบ ล้านขึ้นหรือเปล่ามันไม่ใช่นะครับ ต้องบอกว่า Maserati นั้นราคาราคาจับต้องได้ง่ายขึ้นเยอะมากๆ และตัวแบรนด์ก็ดูพรีเมียม มีแค่ ยี่สิบห้า คันเท่านั้นต่อปีนะครับ ถือว่าถ้าใครขับคันนี้ก็โดดเด่นแน่นอนบนท้องถนนสำหรับวันนี้นะครับผมก็เป็นประมาณนี้ละกันนะครับ ทั้งภายนอกภายในการขับขี่รวมๆของเจ้า MASERATI GHIBLI DIESEL GRAN Lusso และในครั้งนี้ก็ต้องขอบคุณทาง Maserati ประเทศไทยด้วยนะครับ ที่ให้รถเรามาทดลองขับกันอย่างเต็มๆเลยนะครับผมก็รู้เรื่องของสมรรถนะการขับขี่ได้ดีมากๆ ในทางนี้ Admin Nine ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไปพบกันใหม่โอกาสหน้า ขอบคุณและก็สวัสดีครับ